คนจีนชอบสินค้าและบริการอะไรของคนไทยอะคะ
จริงๆมันมีเยอะนะอย่างเช่นการท่องเที่ยว
อืม
คนจีนก็ชอบที่จะมาเที่ยวเมืองไทยนะจากการพูดคุยนะคะกับคนจีนเนี่ยหุยว่าเปอร์เซ็นต์มันมากกว่า 50% เลยนะที่ถ้าบอกว่าประเทศไทยนี่คือเขาอยากมาเป็นประเทศแรกๆเลยนะคะบางคนเขาอาจจะยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศแต่ประเทศแรกที่เขาอยากจะมาคือประเทศไทยเขามีความประทับใจเกี่ยวกับประเทศไทยเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่อง
อืม
Lost of Thailand เงี้ยก็จะเป็นอันหนึ่งที่เป็นไวรัลทำให้ดังอยู่ในประเทศจีนนะว่าทำให้เขาจูงใจอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยซึ่งปัจจุบันนี้คุยว่าคนจีนไม่ใช่เฉพาะมาเที่ยวอย่างเดียวนะเขายังมาปักหลักอยู่ที่ประเทศไทยนะคะซึ่งอย่างประเทศจีนเนี่ยบางเมืองบางมณฑลเนี่ยอย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยอยากอยู่เมืองจีนเลยนะเขาบอกเมืองจีนมันหนาวที่เนี่ยมีแสงแดดทุกวันอาหารก็ดีราคาถูกเพราะฉะนั้นเขาอยู่ที่นี่นี่เขาประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะแล้วเขายังได้อยู่กับแสงแดดทุกวันแล้วข้อสำคัญก็คือว่าเขารู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไปแล้วมิตรภาพดีๆของคนไทยที่มองดูจีนแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดี
ค่ะ อืม อืม อืม
friendly ให้ความเป็นกันเองกับคนจีนเนี่ยทำให้คนจีนก็ประทับใจคนไทยเป็นอย่างมากนะคะและสำหรับเรื่องสินค้านะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือทุเรียนทุเรียนเนี่ยคนจีนนับว่าเป็น King of Fruit นะคะก็คือเป็นราชาผลไม้เลยแล้วข้อสำคัญก็คือว่าทุเรียนเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมเลยอะเพราะว่ามันไปบำรุงสุขภาพเขาทำให้แข็งแรงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนสูงอายุหรือไงเนี่ยเขาคลั่งเลยนะที่อยากจะทานทุเรียนแล้วของเรานี่เนื้อพูแบบเต็มๆเลยนะคะก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีแบบผลไม้แปรรูปอ๋อแล้วก็จะมีมะม่วงสดนี่ในประเทศจีนนี่เวลาเราไปอย่างเช่นในกวางโจวเงี้ยเขาก็จะมีทำเหมือนแก้วสมูทตี้อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะมีสมูทตี้อยู่ข้างล่างนะแต่ข้างบนนี่เขาแบบพูนๆเลยนะเป็นมะม่วงขายดีมากเลยนะต้องเข้าแถวซื้อเลยนะมีอยู่เจ้าหนึ่งอยู่ที่เป่ยจิงลู่ถนนปักกิ่งคนรอคิวซื้อยาวเลยนะคะ
ของคนจีนนะคะ อืม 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 อืม
ก็มีไวรัลเกี่ยวกับเรื่อง มะม่วงเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มเนาะที่มีมะม่วงจริงๆอะนะคะที่เป็นชิ้นๆอยู่ข้างบนหั่นเป็นรูปเต๋าอะไรต่างๆก็มีหลายแบรนด์มากเลยที่คนจีน
อืม อืม อืม
ที่ประเทศจีนได้สร้างแบรนด์ขึ้นมามีผลไม้แปรรูปที่เป็นผลไม้อบแห้ง
อืม
แล้วก็มีพวกอาหารแปรรูปแล้วก็เป็นพวกเครื่องปรุงรสอย่างเช่นแบบอยากจะทานต้มยำจะไปซื้อเครื่องปรุงพวกนี้ได้จากที่ไหนล่ะนี่ก็มีเป็นก้อนเป็นผงอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ใส่เห็ดหรือใส่เครื่องปรุงอื่นๆเนื้อสัตว์อะไรต่างๆลงไปก็สำเร็จเป็นต้มยำแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีเครื่องสำอางด้วยคลิปที่ผ่านๆมาก็คงได้ยินบ้างแล้วละว่ามิสทีนนอกจากมิสทีนยังมีอีกหลายแบรนด์มากเลยนะคะนารายาอย่างเงี้ยนะคะเป็นพวกกระเป๋าแล้วก็จะเป็นมีเถ้าแก่น้อยแล้วก็มีพวกเสน่ห์ไว้ผู้ประกอบการรายใหญ่พวกนี้ทั้งหมดนี่หุยก็รู้จักทั้งหมดเลย
อื ม ค่ะ อืมคือแบบ อืม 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 อืม
นะคะก็ยังมีอีกหลายแบรนด์มากเลยที่ติดตลาดแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนจีน
ค่ะ อืม
นะก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะว่าก็อยากให้ผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยอย่าคิดย่อท้อนะคะแล้วก็อยากจะให้สร้างโอกาสให้แก่ตัวเองเยอะๆเลยนะคะว่าเราอะยังมีโอกาสอีกเยอะเลยนะ
อืม อยากติดตามคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกติดตามได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ก็ติดตามที่ช่องหุยนี่แหละค่ะหุยไชน่านี่แหละก็เพื่อที่จะได้ไม่ตกหล่น
อืม อืม
ข้อมูลดีๆนะคะก็อยากให้ติด follow ติดตาม follow เรานะคะกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เยอะๆแล้วถ้าหากว่ามีเพื่อนที่อยากจะส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ช่วยแชร์คลิปเหล่านี้ไปให้เขาเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสรับรู้เกี่ยวกับเรื่องการส่งออกเกี่ยวกับเรื่องทางการค้าจริงหุยเป็น
อืม อืม
consult เป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่เฉพาะเรื่องการส่งออกอย่างเดียวนะหุยปรึกษาทางด้านธุรกิจแล้วหุยไม่ได้ทำแค่จีนอย่างเดียวนะหุยทำประเทศอื่นๆด้วยอีกหลายๆประเทศเลยเพราะจริงๆอ่ะการที่เป็น
อืม อืม
merchandiser อย่างคลิปที่แล้วที่บอกมาเนี่ยหุยเป็น merchandiser นี่เริ่มต้นธุรกิจแบบนี้เนี่ย
อืม
มาจากยุโรปนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นต้นแบบของอาลีบาบาเลยนะคะตอนนั้นยังไม่มีอาลีบาบาเลยแล้วหลังจากนั้นอาลีบาบาเริ่มเกิดนี่หุยรู้เลยว่านี่คือ
อืมอืม
pattern ของ Otto Group เลย
อืม
ก็ช่วยติดตามด้วยนะคะ